สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยการเรียนรู้ กลางวัน กลางคืน พบกับคุณครูหนุงหนิงค่ะ
คุณครูแจ๋วค่ะ
ค่ะคุณครูแจ๋วคะ วันนี้เรามีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆ เป็นกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมสานพี่นกฮูกนะคะ
เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้เราต้องมาทำกิจกรรมสานพี่นกฮูกกันคะ เพราะว่าเราเรียนในหน่วยกลางวันและกลางคืน ซึ่งพี่นกฮูกเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลา ไหนมีเด็กดีคนไหนตอบคุณหนุ่งหนิงได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ พี่นกฮูกเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน และวันนี้คุณหนุ่งหนิงก็มีรูปภาพของสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนมาฝากเด็กๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สัตว์ตัวแรกเด็กๆรู้ไหมเอ่ย ว่ามีชื่อว่าอะไร เก่งมากค่ะ นกฮูก เด็กๆพูดตามคุณหนุ่งหนิงอีกหนึ่งรอบนะคะ นกฮูก ซึ่งวันนี้คุณหนุ่งหนิงกับคุณครูแจ๋ว จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ การสานกระดาษจากพี่นกฮูก ซึ่งมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
กระดาษสีนะคะ คุณครูแจ๋วกับคุณครูหนุ่งหนิงได้เตรียมไว้ให้เด็กๆแล้ว จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีเหลืองค่ะ สีม่วง สีเขียว ต่อไป กาวค่ะ คัตเติ้ลบัดค่ะ หรือว่าพู่กันนะคะ เด็กๆสามารถใช้ คัตเติ้ลบัดที่มีอยู่ที่บ้านได้นะคะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ กิจกรรมใบงานที่คุณครูได้เตรียมให้เด็กๆและเด็กๆได้รับแล้วอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะคุณครูแจ๋วคะและอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เราจะมาเพิ่มและตกแต่งพี่นกฮูกให้สวยงามอีกหนึ่งอย่างค่ะครูแจ๋ว
อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือสีไม้ค่ะ
เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาดูขั้นตอนการสานพี่นกฮูกกันเลยนะคะ เด็กๆที่อยู่ที่บ้านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีตกแต่งพี่นกฮูกให้สวยงามแล้ว เด็กๆเลือกหยิบกระดาษสีขึ้นมา สีใดก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ และทำการ
คุณครูแจ๋วจะหยิบสีเขียวนะคะ คุณครูแจ๋วชอบสีเขียวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษสอดลงไปด้านล่างพี่นกฮูกนะคะ ระมัดระวังค่อยๆสอดขึ้น สอดลง สลับกันอย่างช้าๆ ด้วยความระมัดระวังค่ะ ขออีกหนึ่งสีได้ไหมคะคุณครูแจ๋ว
ได้ค่ะ ต่อไปครูแจ๋วหยิบสีม่วงมานะคะ
ค่อยๆสอดกระดาษขึ้นมาจากด้านล่างเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยความระมัดระวัง เด็กๆที่อยู่ที่บ้านทำกันได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในขณะที่เด็กๆทำอยู่ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแล หรือช่วยแนะนำขั้นตอนในการสานพี่นกฮูกได้นะคะเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เด็กๆสานพี่นกฮูกเต็มแล้วจะได้พี่นกฮูกรูปร่างแบบไหนคะครูแจ๋ว
จะได้ออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าด้านหลังของพี่นกฮูกนะคะ คุณหนุ่งหนิงขออนุญาต นิดนึงนะคะ ด้านหลังของพี่นกฮูกจะมีกระดาษสีหลากสีสวยงามอยู่ เด็กๆใช้กาวในการติดกระดาษสีเหล่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะได้ภาพพี่นกฮูกสวยงามแบบนี้ค่ะ เด็กๆคนไหนที่ทำผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถถ่ายภาพผลงานมาฝากคุณครูหนุ่งหนิงและคุณครูแจ๋วได้นะคะ คุณครูหนุ่งหนิงและคุณครูแจ๋วรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย